Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ฉลอง 500,000 sub กับ Lucky Coin ยิ่งเติม ยิ่งลุ้น เติมเกมบนเว็บทุก 100 บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้น เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ richmanshop.com เลือกเติมเกม เลือกแพ็คราคาที่ต้องการเติม แพ็คที่เติมจะต้องมีราคา 100 บาทขึ้นไป รับทันที 1 Lucky Coin เช่น เติมเกมปกติ 1,249 บาท รับทันที 12 Lucky Coin สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิต เติมเกมแบบรูดบัตรเงินสด ตัดบัตร รับทันที Lucky Coin คูณ 2 เช่น เติมเกมปกติ 1,249 บาท รับทันที 24 Lucky Coin หรือจะผ่อนชำระสินค้า รับทันที Lucky Coin คูณ 3 เช่น เติมเกมปกติ 1,249 บาท รับทันที 36 Lucky Coin 1 Lucky Coin เท่ากับ 1 สิทธิ์ ส่วนวิธีใช้ กดไปที่แลกของรางวัลตรงแถบด้านซ้าย หรือไปกดตรงมุม ด้านขวาล่าง ทุก 100 บาท รับ Lucky Coin ลุ้นของรางวัลก็ได้เช่นกัน จากนั้นเว็บจะพาคุณไปยังหน้าแรกของรางวัล เลือกของรางวัลที่ต้องการที่จะลุ้น ระบุจำนวนเหรียญที่ต้องการที่จะใช้ในการแลกลุ้นของรางวัล กดติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไข กดยืนยัน เท่านี้ก็สามารถแลกลุ้นของรางวัลได้แล้ว กิจกรรมนี้สามารถเข้าร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2566 นี้เท่านั้นจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะ 100เดียวก็ลุ้นได้ที่ richmanshop.com เท่านั้น